สวัสดีครับ ยุทธรถสวยบ่อวินนะครับผมวันนี้ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับนำเสนอ พอดีติดภารกิจ 2-3 วันนะครับเลยไม่ได้อัปเดตคลิป วันนี้มี All New D-Max นะครับ 1.9 Blue Power นะครับผม สวยๆอีกแล้ว1คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงเหมือนกันนะครับคันนี้ เดิมทีมันเป็นล้อกระทะนะครับเรามาจัดทรงโหลด ใส่ล้อเวล ตามสไตล์ ของยุทธรถสวยนะครับ เน้นใส่ล้อเวลสวยๆ clean clean นะครับแต่งแบบ clean clean เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับคันนี้ รับรองว่าสวยแน่นอนครับ มือเดียวป้ายแดงอีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูรอบๆก่อนนะครับผม สำหรับเต็นท์รถ ยุทธรถสวยนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ที่ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้นะครับผม เรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งอะไร เพจเดิมแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ภายในสวยครับผม วิ่งไปแสนโลนะครับคันนี้ ออกได้ทุกอาชีพนะครับผม ค้าขายรับเหมา พนักงานบริษัท ที่ไฟแนนซ์สามารถตรวจสอบได้ออกได้ทุกอาชีพครับเครดิตดีนะครับผมออกรถ0 บาทเช่นเคยนะครับถ้าไม่มีเครดิตอาจจะต้องใช้เงินดาวน์ประมาณ 20,000 นะครับผม ใครสนใจ 1.9 Blue Power ตัวเตี้ยนะครับตัว F ตัวนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0968972409 ครับ ติดต่อยุทธนะครับผม รีวิวให้ดูนะครับผม นะ โอเคครับผมคันนี้ก็เช่นเคยนะครับดูแลรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์เฟืองท้าย6 เดือนนะครับ ถ้าลูกค้าไม่นำรถไป remap ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็ดูแลหลังการขายเหมือนเดิมครับ6 เดือนครับดูแลให้มีปัญหาอะไรดูแลรับผิดชอบให้ครับ ขอบคุณครับผม